If you wanna hear our sound จากผู้สาวสองคนเนี้ย อีกสักทีก็ขอเสียงหน่อยค่ะ
จากใจแฟนคลับคนนี้ว่ายังไงคะพี่แฟนคลับคนนี้ ทุกคนเห็นแรปปะเห็นแรปปะหนูมีแรปนะเนี่ยคนที่ไม่ได้ไปดูพลาดมากเลยหนูแบบ หนูกับเกลย่าแบบตั้งใจแบบว่าตั้งใจซ้อมมาก ทุกคนหนูกลัวลายประสานมากเลยรู้ปะคือหนูอ่ะเป็นพวกแบบ เป็นพวกแบบสมาธิมันไม่ค่อยมีไงเดี๋ยวพอคนอื่นร้องอีกทีหนึ่งหนูก็จะแบบอ่ะตามเกาะตามค่าอะไรอย่างนี้ หนูแบบ คือหนูอ่ะร้องท่อนนี้ใช่ไหมแบบ เอิ่มขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้อันเนี้ยที่หนูแบบต้องขึ้นประสานแล้วหนูก็แบบหนูเครียดมากท่อนเนี้ยหนูแบบก่อนขึ้นหนูแบบ นี้แล้วก็ท่อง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 อยู่ในหัวแบบคีย์นี้นะคีย์นี้นะอย่าเปลี่ยนนะ ตอนแรกที่เราร้องประสานอะแล้วเราก็มีความคิดว่าถ้าสมมติประสานล่มขึ้นมามันต้องมีอย่างอื่นเว้ยเราทำเราแบบมีประสานเราแบบเรายังได้ดีกว่านี้เว้ยเราแบบเราต้องทำดีกว่านี้เราเป็นแบบมันดีแล้วแต่ต้องดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบทุกคน ที่มาดูอะไรอย่างงี้จะได้แบบว่าเอ้ยประทับจิตประทับใจมีอะไรที่แตกต่าง เราก็เลยแบบทำการอ่ะ brainstorming กันอันนี้ brainstorm ของแท้แล้วก็คือแบบ เออใส่อะไรไปดีวะอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เห็นว่าแบบมันมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าเออเราจะยืนอยู่เฉยๆหรอหรืออะไรก็เลยแบบเอ้ยเห็นช่องว่างหลัง <laughs> หนูอ่ะไม่เคยแต่งแรปแต่หนูอ่ะแบบชอบแต่งกลอนแบบเป็นเป็นสายแต่งกลอนอยู่แล้วใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่าแบบ หนูก็เลยแบบเออบอกไปว่าเอ้ยเราแรปไหมอะไรอย่างงี้เกียวย่าแบบช่วยแบบเออดูแบบตรง จังหวะให้ว่าแบบจะขึ้นตรงไหนดีคือมันอะเคาะจังหวะเป็นแต่หนูอะนั่งงงแบบคือถ้าไม่ได้เกียวย่าเคาะจังหวะให้อ่ะหนูก็ไม่สามารถขึ้นคำแรกได้อะดูพูดตรงนี้เลยพอได้ลองแต่งแรปแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ชอบนะ อยากลองนะอยากลองแบบเออแต่งยาวกว่านี้รอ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 งานหน้าเผื่อมีเผื่อมีอ่ะอยากฟังเปล่า